โอ้โหสุดยอดครับบอกตรงๆครับ
ว่า
หน้าตาผมอาจจะไม่เคลียร์จะทำให้เธอเพลียได้ทั้งคืนนะ
จุ๊บจิ๊บจะอาจจะถูกดวงชะตาเขานะ
ครับผม
อาจจะไปถูกส้นตีนใครวะเนี่ย
กระเซ้าเย้าแหย่เล่นแบบ
ล้อเล่นฮะ
แซวแบบเป็นคำคล้องจองไง
ใช่ฮะ
เขาบอกประตูยังมีกร อยากเปิดห้องนอนแล้วมีเธอ
เป็น
มีหญิงสาวกับชายหนุ่มอยู่ในห้อง
ว้าย
2 ต่อ 2ชายจับแท่งแกว่งให้สั่น ชายสั่งหญิงให้อมในปากพัน หญิงดื้อรั้นชายเด้งเหลาด้วยอารมณ์ จับโคนไว้เอาไปแย่ให้เข้าปาก
เฮ้ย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  มันเริ่มทะลึ่งแล้วเนี่ย
ไม่ทะลึ่งฟังให้จบก่อนดิ
จับโคนไว้เอาไปแหย่ให้เข้าปาก
หญิงกระดากผมปากนี่ก็เอาหน้ากล้อง ชายก็บนเหตุผลใดถึงไม่อม ต้องขู่ข่มให้หายดื้อกันหรือไร พูดดีๆไม่ควังต้องบังคับ ชายเลยจับปากให้อ้าขวาแท่งใส่
เฮ้ย
ชายปากอมเธอไม่เคยเลยหรือไง นี่ประหลอดวัดไข้หมอให้อม
อ๋อ
กูพูดถึงประหลอด
ที่พูดมากระดอวัดไข้
ประหลอดวัดไข้
อ๋อประหลอดวัดไข้
อ่ะฮะ
เป็นความเป็นกรเลย
เหมือนผู้ชายเหมือนกัน
ผู้ชายทำไมฮะ
ถ้าจีบสาวก็เอากรไปเลย
ใช้กรไปเลย
เพราะว่า อะไรอ่ะ ก็ เฮ้ยไม่ได้
จำกรได้ไหมเนี่ย
จำได้
พี่รีบเล่นแมงกะพรุนไฟรออยู่
เมื่อกี้กูมากูเห็นแย่แย่ยากจัง แย่ แย่รูหนึ่งมันแน่นไปแย่ไม่คล่อง แย่รูสองมันแน่นไปใจแทบข้าง แย่รูสามก็น่าเบื่อเหลือกำลัง แย่รูสี่ยิ่งผิดหวังหลวมเกินไป รูหนึ่งสองมันขับไปไม่ได้ที่ รูสามสี่ยิ่งผิดหวังยามสวมใส่ ลองหลายรูก็ไม่มันสักวันใจ ต้องซื้อใหม่เข็มขัดที่พอดีเอง
โอ้
โอ้ย
คุณนึกว่าไอ้นั่น
อะไร อะไร
กระเจียวบ้างไอ้ห่า
เข็มขัด
อ๋อเข็มขัด
สองแง่สองงามเล่นในวัดในวา หลวงพ่อหลวงพี่ยืนอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
มาดูแมงกะพรุนเอามาเต้นกลางๆเลย
มือมันอยู่นี่
อ้าวทำไมนิ้วสั้นๆวะ
กระเจียว
มันรอเต้นอยู่
จริงเหรอแสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนฟ้าไฟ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 
จริง
แสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนฟ้าไฟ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  ไฟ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 แสบจริงวัยรุ่นเป็นคุณไฟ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 
ปิไปเลย อีพวกคนละอีบอกละอีปิไปเลย
ไม่ได้ไงวะ
โอ้ ในวัดในลาพูดไม่ได้
จุ๊บจิ๊บเป็นตบอย่างนั้นนะ
ฮะ
เกรงอกเกรงใจ
เกรงใจ
แล้วมึงคิดดูคนแก่ตกใจทั้งงานเมื่อกี้ตบยังไงนะดูตบ
ตบเวลาตบแบบตลกไม่เจ็บเสียงมันจะดังไง
เสียงดัง
เสียงมันดังมันจะแบบแสบแก้วหู
เจ็บแล้ว
คนแก่ตกใจ
แต่มันไม่เจ็บเจ็บบอกเจ็บ
ถ้าไม่เจ็บ
ถ้าไม่เจ็บบอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ดูฟังให้ดีนะ ไปเจ็บบอกเจ็บไม่เจ็บบอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ